สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
อภิญญาโนและท่านพระมหาศักดิ์เกษมสิทธิเมธีได้ทำหน้าที่องค์พระเวสสันดรและเสนามาตย์เชิญพระเวสสันดรเข้าสู่เมือง ได้แล้วณบัดนี้
วางเมือง บัดนี้นั่นประเทศได้เกิดเรื่องฮอนแห่งโกลาหล นับแต่องค์ทศพลเน อัญจุลีใบวางเบื้องอยู่บนบาทกษัตตา ขันมาลาอีกทูบเทียนโย พวกศัตรูโมภีนีสิเบียดเบียนเลียนขาขอพระองค์จงให้สงสารนาเสนาทั้งพวกหมู่เจ้าสัเทียเทียงเอากระเรือพิตามเทียกันที่เดียวหันมาเลี้ยวเนี่ยเป็นอย่างสร้างที่สร้างหลายเทเดินทางมาจนนาเลีย
โน ตันจัน ภะคะ วะ โต อะระหะโต สัมมา เมื่อนานนาน พระเวสเจ้า จอมราชพระฤาษี พระจึงมีค ควรกะต่อเสนาเจ้า พระเจ้าบ่สนใจเพิ่นกะตัดขาดแล้วบ่ปุ่นเลี้ยงกะว่าควง คนทั้งปวงช่างเมิดพวมสมปัญญาได้สามสอง ความเป็นจริงคนพวงหายชาวเมืองกันแห่งนายคนพวกไปกับทั้งพระพ่อเจ้าบ่พุนเลี้ยงว่าควง สั่งมาเสียใจดี โอ้ นี่ก็พอแล้ว ที่คืนเมียบ่เป็นทาพระเวทเป็นคนป่าบ่ควรเหมือนบ่ดีที่เป็นใหญ่ พอควรตุ้มไฟฟ้าเสนาพอไม่เต้า
ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมก็ดีพี่น้องสื่อมวลชนต่างๆนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับด้วยความเคารพนะครับช่วยกันสืบสาน ช่วยกันโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน นะครับไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับคณะคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนท่าพนมนะครับขบวนที่สองเป็นขบวนแห่ป้าย แห่ผ้าพระเวสสันดรนะครับโดย เทศบาลตำบลน้ำก่ำนำโดยท่านนายกสุรทวิทย์ขันติยาราชนะครับจากนั้นก็จะเป็นในรูปขบวนทั้ง12คันนะครับคันที่1ทศพร นำโดยท่านนายกวิทยาแสนทวีสุข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุด ผู้
ขบวนที่4ครับกองประชาสัมพันธ์วิทยาลัยธาตุพนมมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ ขบวนที่ขึ้นขบวนที่2นะครับ ขบวนที่2เป็นขบวนแห่ผ้า พระเวสสันดรนะครับนั้นก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญพระเวสสันดรพร้อมคณะนะครับ มีการเทศน์มาลัยหมื่นมาลัยแสนนะครับ2นะครับ เป็นขบวนแห่ผ้าพระเวสสันดร โดยสำนักงานเทศบาลตำบลน้ำก่ำนะครับ ซึ่งก็ นำโดยท่าน นายกสุรทวิทย์กติยราช นายกเทศมนตรีตำบลน้ำก่ำนะครับ แล้วก็พร้อมด้วย ท่านรองทั้งสองท่านนะครับ ท่านรองเอกลักษณ์แสงการ ท่านรองประดิษฐ์วิพลนะครับ รองนายกเทศมนตรีตำบลน้ำก่ำคณะผู้บริหาร ฝ่ายข้าราชการนะครับ ก็นำโดยท่านปลัดฉลองจันทร์ชุมนะครับปลัดเทศบาลตำบลน้ำก่ำ ท่านรองอภิชาติรามังกูล หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทั้ง 5 ส่วนราชการนะครับ ในเทศบาลตำบลน้ำก่ำข้าราชการพนักงานจ้างนะครับ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ prasong khemphet นะครับ คุณครู prasong khemphet คุณครูโรงเรียนบ้านหัวบึงทุ่งเขตการทางนครราชสีมาสงเคราะห์3นะครับได้บันทึก วิดีโอ นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีในการตัดต่อนะครับมัลติมีเดีย
และทุกท่านที่ได้มาร่วมในวันนี้จงได้ประสบความสุขความเจริญนะครับ นี้เราเข้าสู่เมือง ตอนนี้ ก่อนที่จะแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง เรา นักเรียน ครูบาอาจารย์ นะครับ ส่งนักเรียน ส่ง สถานการณ์จริง ถือว่า ดี
อีสานนั้นมีความดีบุญประเพณี12ของเฮา เชิญมาฟังคำเว้าผมสิเล่าความเก่าข่าวลาง เดือนอ้ายบุญเข้ากำพระสงฆ์นำทำแต่ความดีจิตใจให้ไร้ราคีก็ได้มีกิเลสตัณหา เดือนที่เป็นบุญคุณลา สุขสำราญอีสานใต้ เอามาเด้อมาเอาสาระถวายพระกับ พี่น้องมากินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทฟังเทศน์ตามกัน ถึงว่าสิได้ขึ้นสวรรค์